จับให้
เจ้าพี่มาป่าตัวนี้แหละเบค่ะที่หม่อมฉันอยากได้
นี่ขวัญเมือง
ว่ายังไงเพื่อน
ระหว่างที่ข้าขวัญชัยกำลังจับม้าป่าตัวนี้นะข้าฝากพิชลาด้วยนะเพื่อนนะเพราะว่าข้าเนี่ยเกรงว่าจะมีพวกสัตว์อื่นเนี่ย
เอาได้สิ พิจ
พี่
แปลก
ลา
จ๋า
ปลอมตัวลายพิชลา
ไปข้างบนเลยจ้ะ
เพคะ
สวยซะด้วย จ้ะ ระวัง
นี่ ห่างๆกันหน่อยก็ได้นะ
จ้ะจ้ะไม่ต้องห่วงเพื่อนจับเลย
ไอ้
ระวังนะ
ครานั้นขวัญชัยผู้เรื่องวิชา เห็น ม้าป่าเหยาะยางอยู่ ข้างหน้า
ระวังตัวด้วยนะเบค่ะเจ้าพี่
จะจับให้นวลน้อ
เป็นโอกาสของขวัญเมืองที่อยู่
ง เพชรลา
ใกล้กับเพชรลาครับตอนนี้
จับให้ได้นะเบค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจับให้ได้
เจ้า ม้าป่าอย่าด่วนนี้
จับให้ได้นะเบค่ะเจ้าพี่ พี่มาจ๋า พี่มา
ไป ข้างใน
เพื่อนจับให้ได้นะ
ดูสิว่าราชบุตรขวัญชัยจะจับม้าตัวนี้ได้หรือไม่ครับ
ม้าตัวนี้มันช่างสวยเหลือเกิน
พี่มาจ๋า
ม้าไม่ค่อยพยศนี้จับไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
อยู่กับเพชรลา
เพื่อนถ้าจับได้นะม้าตัวนี้เราขอนะจะไปไว้เมืองเรา โอ้ม้าตัวนี้สวยไหมจ๊ะ
สวยใช่ไหมคะเจ้าพี่ เพชรลาชอบที่สุดเลยพี่มาจ๋าพี่มา
ที่นี่นะ
เจ้าพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงขวัญชัยก็จับได้
นะคะ
ขวัญชัยเพื่อนจับให้ได้นะ
ไม่สามารถที่จะจับได้ครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ ต้องอยู่ที่นั่นครับ
เจ้าพี่
ลองจับใหม่เที่ยวครับ
ใช่
ระวังตัวด้วยนะเบ
ท่านผู้ชมที่รัก
ระวังนะอย่าเข้าไปใกล้มันมันดูไอ้ตัวเนี้ย
จับบนบกจับยากเดี๋ยวต้องลงน้ำ
เจ้าพี่ ระวังตัวด้วยนะเบคะคราวนี้จับให้ได้นะเบคะ
นี่นะพิจารณาถ้าเป็นพี่นะจับได้ไปแล้ว ตั้งใจเลยเพื่อน
มาจ๋า
พยายามจะจับม้าตัวนี้ให้ได้ครับราชบุตรขวัญชัย
เรายังจับไม่ได้นะเบคะ
เพราะเป็นสิ่งที่เพชรลาต้องการ และแล้วก็เข้าไปจับผลสุดท้าย ไม่สามารถที่จะจับได้ สร้างความโมโหให้กับเพชรลาครับจึงได้หันมาแล้วตบหน้าขวัญชัยครับ
มาจ๋า
พิชลา นี่ จะตบหน้าพี่ทำไม
ก็จะไม่เห็นหรือเปล่าไหมคะ ว่าหมาป่ามันหนีไปแล้ว
โธ่พิชลาจ๋า
พี่มาจ๋า
เจ้าฟังพี่ก่อนสิ ตั้งสติได้ไหม เจ้ารู้ไหม ไอ้ม้าป่าตัวนี้นะมันแข็งแรงมากนะเจ้าพิชลา แล้วพี่เอง ตัวคนเดียว เครื่องมือที่ไว้จับมันพี่ก็ไม่มี ไม่เอานะ
มันเป็นคำแก้ตัวไหมคะ เจ้าพี่ขวัญชัย เจ้าพี่เคยสัญญากับหม่อมฉันไว้ยังไง เจ้าพี่บอกว่า ถ้าหม่อมฉันต้องการอะไร เจ้าพี่จะหาให้หม่อมฉันทุกอย่าง ก็ได้ไหมคะ เดี๋ยวเมื่อเจ้าพี่ จับมาหมายหม่อมฉันไม่ได้ หม่อมฉันจะไปจับด้วยตัวของฉันเองพี่หมอ
พิชลา
เราไม่ได้
เอาละ
อย่าไปนะจ๊ะ
พยายามจะห้ามครับ
ไป